สวัสดีครับ ขออนุญาตรีวิวในส่วนที่ผมได้ทำการดูแลเพจแล้วก็ช่วยเหลือทุกคนนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการทุกคนนั้นประสบความสำเร็จ อย่างเช่นยกตัวอย่างในการรีวิวตรงนี้จะเป็นส่วนของตัว website ที่เราดูแล ไม่ว่าจะเป็นการขายผลิตภัณฑ์อาหารและยาหรือแม้กระทั่งอาหารเสริมต่างๆรวมไปจนถึงตัวเพจ Facebook ที่เราเข้าไปช่วยการดูแล
28วันพอเราเลือกอัปเดตปั๊บมันจะเห็นเลยว่านี่คือข้อมูลย้อนหลัง ซึ่งจะมีช่วงเวลาที่มี คนเข้าถึงนะคนเข้าถึง จำนวนหนึ่ง ซึ่งกราฟมันจะเห็นเลยเช่นดูตรงนี้เลยดู ผลลัพธ์ ใน 28 วันที่ผ่านมานี่ผลลัพธ์มันจะวิ่งปรึ๊ดมาอย่างเงี้ยนะ curve มันจะวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีนี้พอเราอยากจะแบบเนี่ยมันจะหมดละเนี่ยช่วง curve เนี่ยเขาเรียกว่าเทรนโฆษณาเทรนโฆษณาของน้องมีนมาไง พอมาปั๊บเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยเกิดความสนใจ และคนที่เกิดความสนใจเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นเนี่ยการเข้าถึงเนี่ยมันสูงขึ้นปุ๊บ สูงมาเราก็จะเอากลุ่มที่เข้าถึงตรงเนี้ยแล้วไอ้คนที่ซื้อของนี่ มันจะดึงออกมาให้แค่ 28 วัน เราจึงต้องดึงบ่อยๆ
นั่นถือเป็นตัวอย่างหนึ่งครับและอีกหลายตัวอย่างครับที่เราดูแลขึ้นมาสามารถผลักดันได้สูงสุดเป็นล้านหรือเป็นล้าน3ล้าน4นะครับสูงสุดที่เราผลักมาอยู่ที่1,380,000 กว่าๆและยังคงผลักดันต่อครับเพจของเรายังมีอีกมากมายครับดูแลมากกว่า30เพจครับไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ